มื้อนี้ยายติ๋วสิรวนเนื้อพี่น้องยายติ๋วสิเฮ็ดหยังมาเบิ่งนำกัน หลังจากเนื้อยายติ๋วคั่วสุกแล้วยายติ๋วก็สิเอามาเทใส่ชาม ใส่ถ้วยแหมพี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้ยังร้อนๆอยู่ มื้อนี้ยายติ๋วก็ได้ หั่นแตงใส่นำ ยายติ๋วใส่หมักนาว มักส้มก็ใส่หลายมักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเด้อพี่น้อง ใส่พริกป่นบ่ใส่หลาย ใส่น้ำปลา ผู้ใดอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่แต่ว่ามื้อนี้ยายติ๋วบ่ใส่ข้าวคั่ว เพราะว่ายายติ๋วก็ได้ย้ายบ้านเอาเก็บของไปไว้บ้านลูกสาวแหน่แล้วก็เลยมีหยังใส่อันนั้น ใส่แตง ต้นหอมผักชีไผมีสะระแหน่ก็ใส่ได้ แถวบ้านยายติ๋วก็กินแบบนี้ล่ะเพิ่นว่าคันไอ้นั่นก็พล่าเนื้อใส่บักแตงเขาเจ้าสิเอิ้นจั่งซี้เนาะแถวอีสานบ้านยายติ๋วนะ กะแซ่บอีกแบบหนึ่งคันพล่าแต่เนื้อใส่แต่ไอ้เครื่องแบบว่าใส่ต้นหอมผักชีเลยก็แซ่บใส่แตงก็แซ่บอีกแบบหนึ่งผู้ใดมักแบบใดก็ แบบนั้นล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบนั้น ยายติ๋วสิซิมเบิ่งกันพุ่นเนื้อเลาตอนบักใหญ่ เอามือเด้พี่น้องซิม แซ่บพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกับพาพี่พาน้องเฮามากินข้าวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แล้วก็ มีพล่าเนื้อใส่หมักแตงพี่น้อง ผักก็เต็มถาดเต็มจานคือเก่าพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อมื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวเต็มกล่องคือเก่า แซ่บๆนำกันพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามาเข้ามา อันนี้ก็เป็นเมนูแถวบ้านยายติ๋วเองพี่น้องบ้านยายติ๋วก็สิเฮ็ดประมาณนี้ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เฮาเฮ็ดเองน่ะพี่น้องเฮามักรสใดเฮาก็ปรุงรสนั้น แซ่บ กะหล่ำกะกรอบกรอบพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเข้ามากินข้าวนำกันกับยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง